ศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสาน นายธีรพลผุยชา ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ตำบลหนองขาอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิได้น้อมนำเก้าคำที่พ่อสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้ในการดำรงชีวิตเกิดการพัฒนาจนเป็นศูนย์เรียนรู้เกิดเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน ศพก.เครือข่ายมีหลักสูตรการเรียนรู้จำนวนเจ็ดหลักสูตรพร้อมฐานการเรียนรู้และแปลงเรียนรู้ประกอบด้วย หนึ่ง กระเพราเงินแสน สอง ประมง สาม การเลี้ยงไก่ไข่ สี่ เศรษฐกิจพอเพียง ห้า คะนาทองคำ หก การวางแผนการผลิต เจ็ด นำหลักแนวคิดการทำเกษตรกรรมปลอดของเหลือ Zero Waste Agriculture ปัจจุบันศูนย์เรียนรู้มีเกษตรกรและหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเข้ามาศึกษาดูงานอีกทั้งยังมีเกษตรกรข้างเคียงเข้ามาเรียนรู้ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับการทำเกษตรของตนเองให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้น ผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้นรายได้ของเกษตรกรดีขึ้นคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรดีขึ้น